มีปรากฏการณ์ที่ต้องจับตาในโลกคริปโตตอนนี้ เหรียญที่มูลค่าตลาดยังถือว่าเล็กมาก แต่กลับมีคนใช้งานจริงในชีวิตประจำวันสูงเป็นอันดับต้นๆของโลก
กำลังสร้างแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ให้กับอุตสาหกรรมโทรคมนาคม ที่มูลค่ามหาศาลระดับหลายล้านล้านดอลลาร์
วันนี้เราจะมาดูกันที่ World Mobile Chain หรือ WMC และโทเค็น WMT ว่ามีโครงสร้างอย่างไร อะไรคือปัจจัยขับเคลื่อนที่ทำให้โปรเจกต์นี้น่าสนใจ
World Mobile Chain วางตำแหน่งตัวเองเป็นโครงสร้างพื้นฐานบล็อกเชนสำหรับอุตสาหกรรมโทรคมนาคม
สร้างมาเพื่อธุรกิจนี้โดยเฉพาะ
ใช่ และจุดที่น่าสนใจคือ การเป็นบล็อกเชนระดับที่ 3 หรือ Layer 3 ตัวแรกที่สร้างมาเพื่อเครือข่ายโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพแบบกระจายศูนย์
DePIN ที่กำลังพูดถึงกันเยอะๆ
ถูกต้อง กระแส DePIN กำลังมาแรง และ WMC ก็เป็น Layer 3 แรกที่โฟกัสเรื่องนี้
การเป็น Layer 3 สำหรับ DePIN มันต่างจาก Layer 1 หรือ 2 ทั่วไปอย่างไร ในแง่การใช้งานจริง
การเป็น Layer 3 ทำให้ปรับแต่งคุณสมบัติได้เฉพาะทางมาก ๆ เหมาะกับการใช้งานเครือข่ายโทรคมนาคม อย่างการจัดการธุรกรรมเล็ก ๆ จำนวนมหาศาลจากโหนดต่าง
ให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุด
ๆ แล้วก็กำหนดค่าธรรมเนียมให้ต่ำมาก เพื่อให้ระบบธุรกิจมันเดินหน้าไปได้ ซึ่ง Layer 1 หรือ 2 ที่เป็นแพลตฟอร์มทั่วไป อาจจะไม่ได้ยืดหยุ่นเท่านี้
แถม WMC ยังทำงานร่วมกับ EVM ได้ด้วย
ใช่ แล้วก็สร้างบน Base ซึ่งเป็น Layer 2 ของ Ethereum
อันนี้เป็นข้อดีเชิงกลยุทธ์เลย เพราะเข้าถึงระบบนิเวศ Ethereum ที่ใหญ่ที่สุดได้
ทำให้เข้าถึงนักพัฒนา เครื่องมือ สภาพคล่องต่างๆ ได้ทันที ช่วยเร่งการพัฒนาแอปบน WMC
ส่งผลให้การทำธุรกรรมเร็ว ปลอดภัย แล้วก็ค่าใช้จ่ายน้อยลง
ถือเป็นการเลือกใช้เทคโนโลยีที่ส่งเสริมเป้าประสงค์หลักโดยตรง แล้วแนวคิด DePIN กับ ANode ที่ว่ามันทำงานยังไงในภาพของ WMC
หัวใจหลักเลยคือการนำเศรษฐกิจแบบแบ่งปันหรือ sharing economy มาใช้กับการสร้างเครือข่ายโทรคมนาคม
แทนที่บริษัทใหญ่ ๆ จะผูกขาดการตั้งเสาสัญญาณเหมือนเดิม
WMC เปิดให้คนทั่วไปเข้ามามีส่วนร่วมสร้างเครือข่ายได้
หมายความว่าคนธรรมดาอย่างเราๆท่านๆ ก็ติดตั้งอุปกรณ์ช่วยกระจายสัญญาณได้
ถูกต้องเลย คนทั่วไปสามารถติดตั้งอุปกรณ์ขนาดเล็ก เรียกว่า Air Node
ติดไว้ที่บ้านหรือตรงไหนก็ได้ที่สัญญาณต้องการ
แล้วอุปกรณ์นี้ก็จะทำหน้าที่เป็นโหนด ช่วยกระจายสัญญาณมือถือในพื้นที่นั้นๆ
แล้วคนที่ติดตั้งดูแลให้ AirNode ทำงานได้ต่อเนื่อง ก็จะได้รับผลตอบแทน
เป็นโทเค็น WMT
ใช่ เป็นแรงจูงใจให้เกิดการขยายเครือข่ายแบบกระจายศูนย์จากข้างล่างขึ้นไปเลย
นี่มันเหมือนเป็นการเปลี่ยนวิธีคิดในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมเลยนะ จากเดิมที่อำนาจผลประโยชน์อยู่กับผู้บริการไม่กี่ราย
ก WMC กำลังพยายามกระจายอำนาจนั้นกลับสู่ชุมชนผู้ใช้งาน
เป็นส่วนหนึ่งของการท้าทายอุตสาหกรรมโทรคมนาคมเดิม ที่มูลค่ากว่า 3 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ
ประเด็นเรื่องการกระจายอำนาจกับโครงสร้างแบบ DePIN นี่แหละ ที่นำไปสู่ข้อสังเกตที่น่าทึ่งมากเกี่ยวกับสถานะปัจจุบันของ World Mobile Chain
สิ่งที่น่าแปลกแปรที่สุดอย่างหนึ่งเลยคือ เมื่อดูตัวเลขจาก Token Terminal ที่ติดตามการใช้งานบล็อกเชน
พบว่า World Mobile Chain มีจำนวนผู้ใช้งานที่เคลื่อนไหวจริงรายวัน หรือ DAUs สูงมาก
ติดอันดับ 4 หรือ 5 ของโลกมาตลอดเทียบกับบล็อกเชนทั้งหมด
จำนวนผู้ใช้งานจริงอยู่ที่หลักหลายล้านคนต่อวัน
ตัวเลขระดับเดียวกับเชนยักษ์ใหญ่อย่าง BNB Chain, Near Protocol หรือแม้แต่ Tron กับ Solana ที่เรารู้จักกันดี
ใช่ พวกนั้นมีระบบนิเวศใหญ่โตกว่ามาก
แต่พอกลับมาดูที่มูลค่าตามราคาตลาดหรือ Market Cap ของ WMT ตัวเลขมันสวนทางกันแบบสุด
ตอนนี้ WMT อยู่ในอันดับที่ 356 ของตลาดคริปโตเท่านั้น
ๆ มูลค่าตลาดยังไม่ถึง 200 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จัดว่าเล็กมาก
ใช่เล็กมากเมื่อเทียบกับอันดับผู้ใช้งานที่ติด top 5 ของโลก
ลองเทียบกับเหรียญอื่น ๆ ที่มีผู้ใช้งานสูงใกล้ ๆ กัน หรือเหรียญที่บริษัทมหาชนเริ่มเก็บเข้าคลังสินทรัพย์ดิจิทัลหรือ DAT
อย่าง Solana นี่ระดับแสนล้านดอลลาร์ Toncoin หลายพันล้าน WorldCoin ก็หลายพันล้านเหมือนกัน
ขนาดของ WMT เล็กกว่าหลายสิบเท่าตัว
ความแตกต่างที่ชัดเจนมากระหว่างผู้ใช้งานจริงที่สูงลิ่ว กับมูลค่าตลาดที่ยังต่ำเตี้ยมันเกิดจากอะไรกันแน่
มีคำอธิบายที่เป็นไปได้ไหมสำหรับปรากฏการณ์นี้
ก็มีหลายปัจจัยที่ส่งผลได้ อย่างแรกคือลักษณะผู้ใช้งานส่วนใหญ่ของ WMT ตอนนี้
อาจจะอยู่ในภูมิภาคที่กำลังพัฒนา
ใช่ ซึ่งมีรายได้เฉลี่ยต่อผู้ใช้หรือ ARPU ต่ำกว่าตลาดที่พัฒนาแล้ว ทำให้มูลค่าทางเศรษฐกิจที่เกิดบนเครือข่ายยังไม่สูงเท่าเชนที่มีฐานผู้ใช้ในประเทศรายได้สูง
ประการที่ 2 ความเข้าใจในกลไก DePIN และ Tokenomics ของ WMT
อาจจะยังไม่แพร่หลายในหมู่นักลงทุนสถาบันหรือรายใหญ่
การประเมินมูลค่าที่แท้จริงเลยยังไม่สะท้อนในราคาตลาด
และสุดท้ายการที่โทเค็นยังไม่ได้ list ใน Exchange ใหญ่ ๆ ระดับโลก ก็เป็นข้อจำกัดการเข้าถึงของนักลงทุนวงกว้าง
เป็นมุมมองที่น่าคิด แสดงว่ามีปัจจัยเชิงโครงสร้างและการรับรู้เข้ามาเกี่ยว แล้วถ้ามองในมุมพันธกิจของ WMC เอง พวกเขาต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรในอุตสาหกรรมโทรคมนาคม ประเมินว่าประชากรเกือบครึ่งโลกยังเข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ตที่ดีพอ
หรือแม้แต่ในประเทศพัฒนาแล้วก็ยังมีจุดอับสัญญาณ บริการไม่ครอบคลุม WMC ต้องการใช้ DePIN ลดช่องว่างตรงนี้
นอกจากเรื่องการเข้าถึงยังมีประเด็นความเป็นส่วนตัวด้วยใช่ไหม
ใช่เลย นี่เป็นอีกแกนหลักสำคัญ ในระบบโทรคมนาคมเดิมๆ
ผู้ใช้บริการต้องให้รายละเอียดส่วนตัวเยอะมากกับผู้ให้บริการ
ซึ่งบ่อยครั้งรายละเอียดเหล่านั้นถูกนำไปใช้ประโยชน์ทางการค้า สร้างโปรไฟล์ หรือขายต่อ โดยที่ผู้ใช้แทบไม่มีสิทธิ์ควบคุม
ผู้ก่อตั้ง World Mobile Chains เคยพูดไว้ว่า แรงผลักดันสำคัญคือความเชื่อที่ว่า การเข้าถึงอินเทอร์เน็ตไม่ควรต้องแลกกับการเสียสิทธิ์เป็นส่วนตัว
ซึ่งเป็นสิทธิพื้นฐาน
World Mobile Chains จึงเสนอรูปแบบที่ผู้ใช้เชื่อมต่อเครือข่ายได้ โดยไม่ต้องเปิดเผยตัวตนที่ไม่จำเป็น
และยังเป็นเจ้าของรายละเอียดส่วนบุคคลของตัวเองอย่างแท้จริง
แม้หน่วยงานกำกับดูแลที่จำเป็น ยังเข้าถึงสิ่งที่ต้องเห็นตามกฎหมายได้
แต่ตัวผู้ให้บริการเครือข่ายไม่ควรมีสิทธินั้นโดยอัตโนมัติ แนวคิดนี้เรียกว่า Self-Sovereign Identity
การมีอำนาจอธิปไตยในข้อมูลประจำตัวของตนเอง
ถือเป็นทางเลือกใหม่ที่ให้ความสำคัญกับสิทธิผู้บริโภคมากขึ้น และบริการที่จับต้องได้ตอนนี้ WMC มีอะไรให้ใช้บ้าง
ปัจจุบันหลักๆ ก็มีแผนบริการโทรศัพท์มือถือ กับ eSIM สำหรับนักเดินทาง
จุดเด่นคือ โทร ข้อความ Data ไม่จำกัดในพื้นที่ให้บริการ
ในสหรัฐเคลมว่าครอบคลุมประชากรกว่า 99%
และก็ใช้โรมมิ่งได้กว่า 60 ประเทศทั่วโลก ไม่มีสัญญาผูกมัด
และที่สำคัญผู้ใช้ควบคุมรายละเอียดส่วนตัวของตัวเอง
การแข่งขันกับเจ้าตลาดเดิมๆ คงไม่ง่าย มีความท้าทายอะไรที่ WMC ต้องเจอ
ความท้าทายหลักๆ เลยคือการขยายโครงข่าย Air Node ให้ครอบคลุมกว้างขวาง หนาแน่นพอ
เพื่อให้คุณภาพสัญญาณสู้เครือข่ายเดิมๆได้ หรือดีกว่า
ซึ่งต้องอาศัยการมีส่วนร่วมจากคนจำนวนมาก การบริหารจัดการโหนดให้เสถียร
แล้วก็เรื่องกฎระเบียบในแต่ละประเทศที่ต่างกัน อันนี้เป็นอุปสรรคสำคัญของผู้ให้บริการหน้าใหม่เสมอ
การสร้างความร่วมมือกับพันธมิตรท้องถิ่น การปฏิบัติตามกฎหมายเป็นเรื่องที่ต้องทำอย่างระมัดระวัง
นอกเหนือจากปัจจัยพื้นฐานทั้งเทคโนโลยีผู้ใช้งาน พันธกิจความเป็นส่วนตัวยังมีอีกเรื่องที่กำลังถูกจับตามอง
เป็นเรื่องการคาดการณ์เกี่ยวกับอนาคต
ใช่ มีกระแสคาดการณ์ในวงการว่าช่วงไตรมาส 4 ปี 2025
มีความเป็นไปได้ที่บริษัทมหาชนแห่งหนึ่ง จะตัดสินใจนำโทเค็น WMT เข้าไปถือครองไว้ในคลังสินทรัพย์ดิจิทัล
หรือ Digital Asset Treasury DAT ของบริษัท
ต้องย้ำนะว่านี่เป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้น แม้จะมาจากเครือข่ายที่น่าเชื่อถือ แต่ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ
แล้วก็มีความเป็นไปได้เหมือนกัน ที่เรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นจริง
แต่ถ้าสมมุติว่ามันเกิดขึ้นจริงล่ะ ความหมายมันจะใหญ่มากทั้งในเชิงสัญลักษณ์ และการรับรู้ของตลาด
เพราะที่ผ่านมาเราเห็นแล้วว่า เมื่อบริษัทมหาชนประกาศเข้าถือสินทรัพย์ดิจิทัลตัวไหน
มักจะส่งผลบวกต่อความต้องการและราคาของสินทรัพย์นั้น ๆ อย่างชัดเจน
เราเห็นตัวอย่างมาแล้วกับ MicroStrategy ที่ซื้อ Bitcoin หรือบริษัทกองทุนต่างๆ ที่เข้าถือ Ethereum Solana Worldcoin Toncoin Hyperliquid หรือแม้แต่ Litecoin
การมี DST เข้ามาหนุน กลายเป็นปัจจัยขับเคลื่อนตลาดที่สำคัญในรอบนี้
จุดที่ทำให้กรณี WMT พิเศษขึ้นไปอีก หากเรื่อง DST เกิดขึ้นจริง
คือ WMT จะกลายเป็นโทเค็นที่มีมูลค่าตลาดต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์ ณ ตอนที่ประกาศว่ามีบริษัทมหาชนนำเข้าคลังสินทรัพย์
ลองนึกภาพตาม สินทรัพย์อื่นที่มี DST ก่อนหน้านี้ ส่วนใหญ่ Market Cap ระดับหลายพันล้านดอลลาร์ หรือหมื่นล้านดอลลาร์ขึ้นไป
แต่ WMT ที่มูลค่าตลาดยังไม่ถึง 200 ล้าน การได้รับความไว้วางใจจากบริษัทมหาชนระดับนั้น ย่อมส่งสัญญาณที่แข็งแกร่งมาก
แล้วพอมาประกอบกับข้อเท็จจริงพื้นฐานที่ว่า WMC มีผู้ใช้งานจริงติด top 5 ของโลกอยู่แล้ว
การมี DST เข้ามาเสริม ก็เหมือนเป็นการยืนยันความเชื่อมั่นในศักยภาพระยะยาว
และสามารถเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่สำคัญได้
โดยสรุป World Mobile Chain นำเสนอภาพที่น่าสนใจหลายด้านมาก ตั้งแต่การบุกเบิก Layer 3 สำหรับ DePIN ในอุตสาหกรรมโทรคมนาคม
ปรากฏการณ์ผู้ใช้งานสูง สวนทางกับมูลค่าตลาดที่ยังเล็ก
การให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับความเป็นส่วนตัว การคืนอำนาจให้ผู้ใช้ผ่าน AirNode และ Self-Sovereign Identity
ไปจนถึงเรื่องราวคาดการณ์เกี่ยวกับ DAT ที่อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในอนาคต
เป็นสถานการณ์ที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิด ว่าส่วนผสมทั้งหมดนี้จะผลักดัน World Mobile Chain และ WMT ไปในทิศทางไหน
และจะสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมโทรคมนาคมได้อย่างที่ตั้งใจไว้หรือเปล่า
ขอให้ทุก step ของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ฝากติดตามช่อง COIN101 ด้วย